เริ่มต้นกันที่เสร็จสิ้นลงไปเรียบร้อยแล้วกับการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของคณะผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวภาคสี่ โดยปีต่อไปจัดขึ้นที่จังหวัดร้อยเอ็ด สำหรับการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของคณะผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวภาคสี่ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงแรมเจริญโฮเทลจังหวัดอุดรธานี ได้รับเกียรติจากท่านชรัตน์สุวรรณมาอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่เป็นประธานการประชุม ซึ่งการประชุมครั้งนี้จัดขึ้นเป็นปีที่สองของศาลเยาวชนและครอบครัวในภาคสี่ตลอดทั้งสามวันที่ผ่านมามีการให้ความรู้และเพิ่มทักษะในหัวข้อที่น่าสนใจ เช่นการเสวนาเรื่องหน้าที่และการดำรงตนเป็นผู้พิพากษาสมทบโดยได้รับเกียรติจากท่านอินทิราฉิวรำอธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานภาคหนึ่งเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษ การบรรยายเรื่องการเสริมสร้างภาพลักษณ์สำหรับนักบริหารซึ่งได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมประชุมเป็นอย่างมากต่อด้วยงานเลี้ยงสังสรรค์ราตรีหมู่เฮาชาวศาลเยาวชนภาคสี่ที่สร้างความสนุกสนานและความประทับใจตลอดทั้งงาน
ทดทดทดสอบ
และในวันรุ่งขึ้นเป็นพิธีปิดการประชุมซึ่งท่านสันราชัยรัตน์ประธานผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวภาคสี่ได้ทำพิธีส่งมอบธงประจำภาคสี่ให้ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งจะเป็นเจ้าภาพการประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งต่อไป คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือเป็นการปิดการประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของคณะผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวภาคสี่อย่างเป็นทางการ
ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งครับ เจ้าภาพในการจัดการประชุมใหญ่